สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะ วันนี้ปอก็กลับมาอยู่กันใน map Love Sick นะจ๊ะ จะบอกว่าเมื่อวานนี้นะคะ เขาก็อัปเดตแล้วนะคะทุกคน จะว้าวแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มาแล้วทุกคน มีใครคิดถึง map Love Sick บ้างจ๊ะ จะบอกว่ารอบนี้นะคะคือมีอะไรให้เราทำค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็จะบอกว่ามีเนื้อเรื่องมาให้เรานะคะ ได้เล่นแล้วนะ เอ้ย เอาดี ต้องบอกเลยว่าเป็นอัปเดตครั้งใหญ่มากๆเลยนะจ๊ะ โอ้โห โอ้โห ดูดู Welcome to Love Sick Roleplay นะคะ และนี่นะคะคือข้อมูลที่เขาเนี่ยนะ อัปเดตมาให้เรานะคะ คือหนึ่งเลยค่ะ มีตัวละครนะคะ เพิ่มเติมค่ะก็คือ สี่ คนนี้เลยนะคะ เขาเนี่ยจะเพิ่มแอนิเมชันในการเดินนะคะ แล้วก็สองนะคะ เพิ่มโหมด story ให้เราเนี่ยได้เล่นแล้วนะจ๊ะทุกคน โอ้โห เป็นไง สุดยอดเลย ไปฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่านะ เปลี่ยนตัวละครดูแล้วกันนะคะ น่าจะเป็นเอ่มอันนี้ปะตัวละครปกตินะคะ นี่ให้เรานะคะเลื่อนลงมาเลยค่ะ เพราะว่าจะอยู่ข้างล่างนะคะ นี่ไงทุกคนมาแล้ว เห็นไหมอันนี้คือเป็นตัวละครที่เขาเนี่ยนะ ใส่มาใหม่จ้าเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะก็คือคนนี้เลยค่ะ อันนี้ก็มาใหม่นะคะ เป็นหนุ่มใส่แว่นตาเนาะ คือแบบว่าคนเนี้ยปอก็ชอบนะ เพราะว่าเขาก็หล่อเหมือนกันนะจ๊ะ เฮ้ย วันนี้คือแบบคนเยอะนะเนี่ยหวัดดีหวัดดี โอ้โหยไม่ว่าเราเนี่ยนะจะเข้ามากี่ทีนะคะแบบนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นที่นิยมกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็ตัวละครต่อไปนะคะก็คือนี่เลยจ้าหนุ่มของเรานะคะ เป็นไง เฮ้อนี่ทำไมนายเนี่ยนะ จะต้องเอาผมเนี่ยมาปิดตาข้างนี้ด้วยล่ะ เอ้าหวัดดีอันจัง ส่วนตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นคนนี้เลยค่ะ โอ้โหยคนนี้ปอชอบป่ะทุกคนเพราะว่าเขาหล่อนะ ก็คือว่าเวลาที่ตัวนี้เดินใช่ไหมเขาเนี่ยนะ จะเดินเหมือนกับในตัวเกมเลยนะคะ ทุกคนค่ะก็คือเดินก้มหน้านะคะ เอาเฮ้ย นี่อย่าทะเลาะกัน ค่อยๆคุยกันนะ อันนี้คือเขากำลังเตะกันอยู่นะ อย่าทะเลาะกัน ใจเย็นๆใจเย็นๆฉันขอร่วมวงด้วยคนนึงดิ นี่เนี่ย อันนี้เขาน่าจะเป็นเพื่อนกันนะคะ ก็คือจะมีแค่ สี่ ตัวละครเท่านั้นนะคะที่เขาเนี่ยนะนำมาใหม่นะคะเดี๋ยวทีนี้นะคะปอจะลองไปดูที่ story mode ดูนะคะว่ามันจะไปยังไงอะทุกคนนี่เลยค่ะทุกคนค่ะให้ทุกคนนะคะมาที่รูปฟันเฟืองค่ะแล้วมันก็จะมีคำสั่งว่าให้เรานะคะมาที่ตรงนี้เลยค่ะทุกคนไปค่ะไปดูกันเฮ้ยยินดีต้อนรับสู่ Love Sick นี่คือเวอร์ชั่น beta ปอรู้แล้วโหมดนี้นะคะเป็นแค่ตัวทดลองเท่านั้นนะคะได้เลยค่ะไม่เป็นไรโอ้โหดูดิอันนี้นะคะคือเป็นหน้าเข้าเกมนะเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะอันนี้คืออะไรอ่ะมีบางอย่าง ผิดกับฉันตลอดเวลาที่ฉันจำได้ฉันมักรู้สึกว่างเปล่าไม่สมบูรณ์นะคะอ๋อคือเราสามารถที่จะกดข้ามฉากไปได้เรื่อยๆเลยนะคะเหมือนว่าส่วนหนึ่งของฉันเนี่ยนะมันได้หายไปนะคะฉันไม่เคยรู้สึกถึงอะไรเลยนะคะโลกของฉันนั้นมันช่างเหน็บหนาวเงียบมืดนะคะแม่ของฉันเป็นเหมือนฉันตอนที่เธอยังเป็นเด็กนะคะเมื่อเธอพบกับพ่อของฉันทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเขานำความสุขอบอุ่นสีสันชีวิตกลับมาสู่โลกของเธออันนี้นะคะเหมือนว่ายันจังเนี่ยนะกำลังเล่าเรื่องราวของแม่ตัวเองนะคะก็คือเรียวบะเนาะเขาทำให้เธอสมบูรณ์เธอบอกฉันว่าวันหนึ่งฉันจะได้พบกับคนที่พิเศษใครสักคนหนึ่งที่รักษาฉันแก้ไขฉันฉันใช้ชีวิตรอวันนั้นตลอดมาฝันถึงช่วงเวลาที่ฉันได้พบกับคนที่จะเข้ามาเติมเต็มฉันมันเป็นสิ่งเดียวที่ฉันรอคอยนะคะมันเป็นเหตุผลเดียวที่ฉันต้องมีชีวิตอยู่แล้วในวันนั้นฉันเจอเขาเมื่อฉันเจอเขาบางอย่างก็เปลี่ยนไปในตัวฉันเหมือนกับว่าฉันน่ะเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งฉันรู้สึกอบอุ่นสมบูรณ์แบบรู้สึกว่าอยากจะมีชีวิตอยู่เพื่อเขา เขาเป็นหนทางเดียวที่ฉันเนี่ยนะจะหนีจากโลกที่ว่างเปล่าได้ เขาคือคนที่ฉันรอคอยมานาน คนที่ฉันอยากจะใช้ชีวิตกับเขา แต่ บางคนกำลังพยายามจะเอามันไปจากฉัน เธอต้องการเขาแต่ไม่เหมือนที่ฉันต้องการเขา เธอไม่สมควรได้รับมัน ฉันต้องหยุดเธอ ถึงแม้ว่าฉันจะต้องฆ่าเธอ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อเรื่องที่ทุกคนเนี่ยนะก็น่าจะพอรู้ๆกันอยู่แล้วอ่ะเนาะ เขาจะเป็นแค่ของฉันคนเดียวเท่านั้น ดูดิทุกคน เขาไม่มีทางเลือก และนี่คือ Love Sick Single Player นะคะ ปอไม่แน่ใจว่าอันนี้เราสามารถเล่นได้หรือยังนะ อะไรอะ เฮ้ย ทุกคนดูดิ เหมือนกับในตัวเกมเลยอะ คุณต้องการมีส่วนร่วมในการกวนวิชาหรือไม่หรอ ได้สิ ต้องการสิ
Hey! <laughs> We're trying to rehearse for a play, but the lead actress isn't here.
มีบทพูดด้วย
Would you mind filling in for her? Come on, it'll be fun. It's a play.
อันนี้เขากำลังจะให้เรานะคะ เข้าไปในโหมดสอนเล่นนะคะทุกคน ฆาตกรหยิบมีดที่อยู่บนโต๊ะนะคะ เฮ้ยดูดิ เหมือนในเกมเลยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้คือต้องกดตัว E นะคะ จากนั้นเธอก็เริ่มฆ่าคนมากมาย ฮะ อันนี้คือต้องไปทำอะไรต่อ อ๋อ ให้เรากด E นะคะ เพื่อฆ่าเหรอ เอาดี ก็ได้ ว้าย โอ้โห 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 ฉันต้องฆ่า เออ
She lost more and more of her sanity.
แล้วเขาก็บอกว่าให้เรานะคะ กดหัวเราะค่ะ
Became more brutal
โอเค
and she had calmed down.
อ๋อสามารถกด หัวเราะได้เลย
She was able to proceed the next phase of her plan.
นะคะขอแสดงความยินดีที่คุณได้เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว เอ้า แค่นี้เหรอ อุ๊ย อันนี้เป็นห้องของเรา โอ้ my god ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะ ทุกคนดูดิ อันนี้เขาถามว่าเราต้องการไปที่ไหนต่อนะคะ ระหว่างโรงเรียนเมืองแล้วก็ชั้นใต้ดินนะคะ เดี๋ยวปอขอลองไปเมืองก่อนได้ไหม อุ๊ย ทุกคนดูดิ นี่ปอก็มาที่ทาวนะคะ จะบอกว่ามันเหมือนมาก หวัดดี โอกา และนั่นนะคะคือร้านของอมายเนาะ เกมมันเหมือนมาก ก็คือจะมีร้านค้าเหมือนกับในตัวเกมจริงๆเลยนะ ดูดิ มีร้านขายเครื่องไฟฟ้า ร้านเกม แล้วก็ร้านสะดวกซื้อนะคะ เฮ้ย นี่ร้านขายของขวัญก็มาด้วย แล้วก็ร้านทำผมนะคะ แล้วก็ร้านขายถุงเท้าเนาะ ปึ๊บ เฮ้ย มีเมนูด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเรา ซื้อได้ปะ อ๋อ ซื้อไม่ได้ เพราะว่าเราไม่มีตังค์นะคะ <laughs> เอาเหรอ นี่ฉันไม่มีตังค์เหรอเนี่ย เสียดายจังเลยอะ ปึ๊บ อันนี้ก็มีของขายเหมือนกับในตัวเกมจริงๆเลยนะ โอ้ยเก๋มาก อันนี้เป็นร้านขายมังงะนะคะทุกคน เออ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวฉันเนี่ยขอตัวไปหาเงินก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้นะคะทุกคนเราไม่มีเงินเลยค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวปอจะไปที่สัปดาห์ที่หนึ่งกันนะคะ เฮ้ยหวัดดีโอซานะ เป็นวันจันทร์สัปดาห์ที่หนึ่งนะคะ ก็คือจะมีโอซานะแล้วก็รุ่นพี่นะคะกำลังยืนคุยกันอยู่นะคะ ซึ่งเหมือนกับในตัวเกมเลย แล้วก็ ตรงนี้นะคะมีมีดด้วยนะ โอเค เราได้อุปกรณ์มาแล้วนะคะ แล้วไงต่ออ่ะ แต่เมื่อกี้เหมือนเห็นเพื่อนเลยหวัดดีจ้า คุณครูไม่อยู่นะคะ อ้าวทำไมฉันถึงเห็นเธอคนเดียวล่ะ เรากดคุยได้ด้วยนะคะไหนลองคุยสิว่ามันคุยได้ไหม ตอนนี้นางกำลังเก็บรองเท้าอยู่นะปึ๊บ นี่ไง คุยได้ด้วยอะแล้วก็มีให้เลือกคำว่างานบูชานินทาแล้วก็ bye bye เนาะ อ๋อ ก็คือเราทำ quest ได้ด้วยนะ โอซานะ ทำไมเธอมาอยู่คนเดียวล่ะ แล้วคนอื่นล่ะคะหายไปไหนหมด เดี๋ยวปอขอลองเดินให้ทั่วๆก่อนแล้วกันนะ ห้องนี้นะคะคือมีพยาบาลด้วย เฮ้ยหวัดดีค่ะ เราก็มีคุณครูไหมเฮ้ย ไม่มีคุณครูหรอ แต่เท่าที่ปอดูดูแล้วนะคะ ก็ไม่มีนักเรียนคนอื่นเลยนะคะ คือมีแค่ประมาณคนสองคนเท่านั้นนะคะ ปึ๊บ สวัสดี เอ๊ะ ว่าแต่โอซานะไปไหนแล้วล่ะ เอ้า นี่ไง มีสภานักเรียนอยู่นะคะ นี่เห็นปะ มีน้อง อาร์ โอ อี อยู่นะ ส่วนคนอื่นนะคะ ก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนกันหมดนะคะ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมคะ นี่ไง โอซานะ ฉันเจอเธอแล้ว และก็ตอนนี้นะคะ นางก็อยู่คนเดียวด้วยนะ เราฆ่าได้ไหม นี่ไงทุกคน ฆ่าได้ด้วยอะ เดี๋ยว เอาดี ว้าย เรียบร้อย ตอนนี้เราฆ่าโอซานะไปแล้ว อุ้ย สภานักเรียนเดินมา อุ้ย อุ้ย เรารีบหนีดีกว่าค่ะทุกคน แต่ดีนะคะที่ตัวเราเนี่ยไม่มีเลอะเลือดนะ แล้วก็เมื่อกี้นี้เนี่ยเหมือนเห็นสภานักเรียนเลยอะนี่ไง สวัสดีจ้า จะไปไหนจ้า อันนี้นะคะปอก็กลับมาที่โหมดปกตินะคะทุกคนสำหรับปอแล้วนะคะอัปเดตครั้งนี้เนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะเพราะว่าทำให้เราเนี่ยนะมีอะไรเล่นมากขึ้นนะคะแล้วก็แถมมีเนื้อเรื่องเนี่ยนะมาให้เราเล่นแล้วด้วยนะคะคิดว่าอัปเดตรอบหน้าเนี่ยนะน่าจะแบบว่าบูมกว่าเดิมแน่นอนนะคะก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะวันนี้ปอขอตัวไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันนะคะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน